ตอนที่ 1โม่เหวินข้าขอโทษ เป็นข้าเองที่ทำร้ายเจ้า จอมปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งเผ่าปีศาจแน่นอนว่าก็สมชื่อแล้วล่ะ พวกเราถึงกับต้องรวมพลังกัน5 คน จึงจะเอาชนะมาได้ เฮ้อจอมปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดอะไร ท้ายที่สุดมันก็แค่ไอ้สารเลวมนุษย์ก็ไม่ใช่มนุษย์ ปีศาจก็ไม่ใช่ปีศาจ อูโยง เจ้าอย่าตำหนิข้า ถ้าจะตำหนิก็แค่ตำหนิโม่เหวินที่ตาบอดเลือกเจ้าและไม่เลือกข้า เจ้าแซ่อู ปีหน้าวันนี้จะเป็นวันครบรอบการตายของเจ้า ทำไมต้องพูดไร้สาระมากมายกับคนตายด้วยล่ะ ข้า พวกเจ้าไม่ควรที่จะฆ่านาง พวกเจ้าทุกคนต้องตาย ฮะแย่แล้ว ไอ้สารเลวนี่จะใช้มหาเวทระเบิดปีศาจมาต้องการลากพวกเราไปตายด้วย หนีเร็ว เอื้อ เอื้อ อ้ว อ้า เพียงเพราะข้าไปเลือดผสมมนุษย์กับปีศาจหรือ แม้ว่าข้าจะพึ่งความแข็งแกร่งของตัวเองกลายเป็นจอมปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังคง เพื่อป้องกันไม่ให้จอมปีศาจเลือดผสมแทนที่เหนือกว่าเผ่าปีศาจเลือดบริสุทธิ์พวกเจ้าถึงกับสมรู้ร่วมคิดกัน กับอีก4เผ่าวางแผนต่อต้านข้าเลยหรือ สายเลือดเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดนี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกัน วันนี้ถูกเจ้ากลุ่มตัวตลกพวกนี้บีบบังคับให้ทำถึงขนาดนี้เลยหรือท้ายที่สุดแล้วข้าก็ยังอ่อนแอเกินไป มนุษย์อย่างไรปีศาจอย่างไรผีอย่างไร กลายเป็นว่าข้าถูกผูกมัดด้วยทัศนคติเหล่านี้มานานนับพันปี มีเพียงการก้าวข้ามพันธนาการแห่งเผ่าพันธุ์เท่านั้นที่จะบรรลุอาณาจักรแห่งวิถีอันยิ่งใหญ่นั้นได้ นี่คือความหมายที่แท้จริงของวิถีแห่งสวรรค์ นี่คือของขวัญของวิธีแห่งสวรรค์ แม้ว่าข้าจะไม่สามารถรักษาร่างกายเอาไว้ได้ แต่ก็ได้รับจิตวิญญาณไท่ซูจากการผสานเผ่าทั้งห้าเป็นหนึ่ง ด้วยจิตวิญญาณใหม่นี้ ตัวข้าจะบรรลุอาณาจักรสูงสุดที่ไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อน ปฐมวิญญาณของจอมปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งเผ่าปีศาจเป็นของข้าแล้ว เมื่อไรที่ข้าขัดเกลาอย่างสมบูรณ์ก็จะ ฮึอะไรได้ยังไงกัน เจ้าดีเจ้าทำได้ยังไงกัน เป็นไปไม่ได้ข้าจะได้รับผลกระทบจากปฐมวิญญาณจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ข้ามีจิตวิญญาณไท่สู่แล้วขาดเพียงร่างกายสำหรับควบคุมเท่านั้น ข้าจึงจงใจปลดปล่อยลมหายใจเพื่อดึงดูดผู้ฝึกตนที่อยู่รอบๆแต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเจ้าที่มา น้องชายราชันผีเฉินจิน ร่างกายเผ่าผีนี่ของเจ้าตอนนี้เป็นของข้าแล้วล่ะ ได้กลายเป็นก้าวแรกของการเข้าสู่การไปถึงจุดสูงสุดของทั้งห้าเผ่าพันธุ์นับว่าเป็นเกียรติของเจ้าแล้ว นี่คือเคล็ดวิชาของเขตแดนเริ่มแรกเผ่าผีสินะ ดูเหมือนว่าความสามารถหนึ่งอย่างของจิตวิญญาณไท่ซูก็คือเพิกเฉยต่อการพันธนาการทางเผ่าพันธุ์ทำให้สามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาของทั้งห้าเผ่าพันธุ์ได้ ในเมื่อสวรรค์ไม่ยอมปล่อยให้ข้าตายความแค้นแห่งเรื่องราวความเกลียดชังแห่งการฆ่าพัญญาข้าจะชำระมันอย่างช้าๆข้างในนี้แหละจู่ๆก็มีลมหายใจเผ่าผีอันทรงพลังปะทุออกมาจากที่นี่ มาพอดีเลย ให้ข้าลองดูหน่อยสิว่าจิตวิญญาณไทซูจะแข็งแกร่งแค่ไหนตอนที่สองเคลื่อนภูผา ลมหายใจของเผ่าผีที่เรียกท่านปรมาจารย์ของเรามาเมื่อครู่คงไม่ใช่มาจากเด็กคนนี้หรอกนะ จะเป็นไปได้ยังไงไม่ว่าดูยังไงเขตแดนของเขาก็แค่เริ่มแรกท่านปรมาจารย์ของเรา แค่สะบัดนิ้วก็สามารถทำลายผสมวิญญาณของมันได้แล้ว เจ้าเด็กเผ่าผี ถ้ายังอยากรอดชีวิตก็จงคุกเข่าขอความเมตตาซะ แล้วก็บอกที่อยู่ของเจ้าแล้วก็บอกที่อยู่ของเจ้าของลมหายใจเมื่อครู่มาเสีย ถ้าพวกแกทั้งสามคนอยากรอดชีวิต ต่อให้คุกเข่าขอความเมตตาก็ยังไม่พอ จงเอาหัวกระแทกพื้นเพิ่มอีก100 ทีซะ ท่านปรมาจารย์เนื่องจากเจ้าเด็กบ้านี่แสวงหาความตายเพราะงั้นให้สิทธิ์มอบให้มันนะครับ ท่านปรมาจารย์ให้ข้าเอง มดในระคุณเช่นนี้สมควรตายอย่างต่ำช้า ฮ่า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  พวกเจ้าทั้งสองไปด้วยกันแต่อย่าเล่นถึงตายล่ะ เผ่าต่างดาวไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำพวกนี้ สมควรได้รู้ว่าทำไมไม่ควรมาแสวงหาความตายกับเผ่ามนุษย์ รับทราบขอรับท่านปรมาจารย์ เจ้าเด็กจงรับไปซะแส้ของข้า เฮ้เทคนิคมดปลวกพวกนี้น่ะ เป็นไปยังไง เป็นไปได้ยังไงกัน เออ ศิษย์น้อง ไอ้สารเลวแกกล้าดียังไงมาฆ่าศิษย์น้องของข้า ต้องชดใช้ด้วยชีวิต เฮ้อ เจ้า เนื่องจากเจ้าปฏิเสธที่จะขอความเมตตาข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่น เส้นทางแห่งการแก้แค้นของข้าจะเริ่มจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ก่อนวิชาบดบังสายตาขั้นสูงผู้ที่เขตแดนต่ำกว่าผู้ร้ายจะไม่สามารถระบุรูปลักษณ์ที่แท้จริงของผู้ร้ายได้ หือ ทำไมลมหายใจของเจ้าเด็กฉีหัวคนนั้นถึงมาปรากฏที่นี่ล่ะ กล้าโจมตีข้าหรือ องค์กรจั่วต้องการถูกบทขยี้โดยสามตระกูลใหญ่อย่างนั้นหรือ เฉินโม่นายน้อยตระกูลเฉิน แห่งสามตระกูลใหญ่ของเผ่ามนุษย์ ก็จิตวิญญาณเผ่ามนุษย์ สามตระกูลใหญ่ฮ่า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  เกรงว่านายน้อยเฉินคงไม่รู้สินะว่าผู้สนับสนุนเงินที่อยู่เบื้องหลังแผนการนี้คือใคร เขาคือหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของพวกเจ้ายังไงล่ะ เจ้าพูดอะไรกัน ผู้ที่ต้องการให้ข้าตาย เป็นตระกูลเย่หรือว่าตระกูลซูกันล่ะ คนตายน่ะไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบหรอก ไป นั่นใคร คนที่ผ่านมาพบความอยุติธรรมน่ะ ตอนที่ 3 หมาแมวจากไหนกล้าดียังไงมาแทรกแซงกิจการขององค์กรจั่ว เห็นสุนัขเหล่านี้ในมือของข้าหรือไม่ พวกมันหนึ่งตัวสามารถฆ่าเจ้าได้ตลอดเวลา เคยได้ยินมานานแล้วว่าเผ่ามนุษย์องค์กรจั่วมีวิชาลับในการควบคุมอีกทั้งสี่เผ่า วันนี้มาเห็นช่างน่ารังเกียจจริงๆ ข้าเจ้ามีแต่จะสกปรกมือของข้าไปเปล่าๆ เป็นแค่เจ้าหนูไร้ชื่อกล้าดียังไงมาพูดจาโอหังเช่นนี้ จงเหลือแต่ร่างไร้วิญญาณไปซะ บัดนี้ฮ่าฮ่าฮ่าพวกสัตว์เดรัจฉานจงไปฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆเสียฆ่ามันซะ หยุด ผู้บ่มเพาะที่ถูกควบคุมทั้งสามคนถูกจัดการในทีเดียว เมื่อร่วมมือกันแม้แต่ผู้บ่มเพาะก่อจิตวิญญาณอย่างข้าก็ไม่อาจต้านทานได้แต่คนคนนี้กลับยับยั้งการเคลื่อนไหวได้ คนคนนี้เป็นใครกันแน่นะโอ้เจ้าคือใครกันนะฉีหัวเด็กน้อยเจ้าลืมท่านผู้นี้แล้วงั้นหรือโอ้นายเหนือหัว นายเหนือหัวท่านยังไม่ตายเยี่ยมไปเลยฮะเป็นไปไม่ได้เจ้าคือจอมปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งเผ่าปีศาจอูชื่อของเหนือหัวสวะเช่นเจ้าไม่สามารถเรียกได้รนหาที่ตายพวกเจ้าตกเป็นทาสของเผ่ามนุษย์มานานต้องการแก้แค้นหรือไม่ล่ะได้โปรดท่านจอมปีศาจช่วยด้วยหลังจากที่แก้แค้นแล้วเราจะเชื่อฟังคำสั่งของท่านตกลงผู้ที่เข้าใจสถานการณ์คือผู้ที่เฉลียวฉลาด ตายซะ ข้า องค์กรไม่ปล่อยพวกเจ้าไปแน่ เป็นแค่จอมปีศาจไม่มีค่าพอที่จะกล่าวถึงในสายตาของท่านผู้นั้นหรอก แม้แต่ก่อนหน้านี้ถึงเจ้าจะโชคดีรอดมาได้ แต่ครั้งนี้เจ้าตายแน่ๆ กล้าข่มขู่ข้างั้นหรือ ได้ข้าก็ไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยองค์กรของพวกเจ้าไปเช่นกัน ขอบคุณใต้จวนที่มาช่วยเหลือ คนผู้นี้แข็งแกร่งมาก สามารถฆ่าคนได้เพียงจ้องมอง แต่ที่ไม่ทำอย่างนั้น เพราะบอกว่าไม่ต้องการให้มือสกปรก ใต้จวนคือจอมปีศาจอูโยงจริงอย่างนั้นหรือ ว่าไงนะ เจ้าตระกูลขุนนางเผ่ามนุษย์ เห็นข้าไม่ตายเลยกังวลใจงั้นหรือ หากเจ้ากล้าแตะต้องนายเหนือหัวพ่อจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆเลย <coughs> ท่านจอมปีศาจเข้าใจผิดแล้ว พวกเราตระกูลเฉินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามครั้งนี้ ผู้ที่เข้าร่วมปิดล้อมสังหารท่านจอมปีศาจเป็นตระกูลเย่ เหนือหัวเด็กคนนี้ไม่ได้โกหกขอรับ เหนือหัวท่านถูกปิดล้อมสังหารโดยไอ้พวกสารเลวพวกนั้นจริง หลังจากได้ข่าวสูญเสีย ผู้ล่างและเหล่าพี่น้องจึงแยกย้ายกันไปเพื่อแก้แค้นพวกมันขอรับ ข้ารับผิดชอบเผ่ามนุษย์เจ้าขยะเย่หลิว แต่ข้าเอาชนะมันไม่ได้ จึงถูกมันจับและโยนเข้ามาในองค์กรจั่วนี้ และก็ถูกควบคุมแบบนี้ขอรับ องค์กรจั่วนี้มีพี่น้องเผ่าปีศาจของเราไม่น้อย ที่ถูกพวกมันจับตัวมาทำงานอย่างหนักเลย ตอนนี้ข้าตื่นแล้วพวกมันจะต้องตายอย่างไม่มีที่กลบฝังขอรับ องค์กรจั่วมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลเย่ การฆ่าในครั้งนี้เป็นตระกูลเย่แน่นอน ในเมื่อพวกมันกล้าลงมือกับคนของข้า ถ้างั้นข้าไม่ตอบแทนอย่างดีคงไม่ได้แล้วสินะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ข้าน้อยไร้ความสามารถไม่สามารถแก้แค้นให้ท่านเหนือหัวได้ ก็เกินพอแล้ว จะให้เหนือหัวมายืนหยัดเพื่อผู้น้อยอีกได้อย่างไร กล้าแตะต้องคนของข้าเท่ากับว่ายั่วยุข้า คนที่ยั่วยุข้ามีเพียงจุดจบเดียวก็คือความตาย น้องเฉินสนใจมาร่วมการแสดงกับข้าหรือไม่ การแสดงหรือ ตอนที่ 4 ท่านเหนือหัวที่นี่แหละขอรับ องค์กรจั่ว นึกไม่ถึงเลยว่าเหนือหัวจะสนใจรับบทเป็นผู้หญิงชั่วร้ายขององค์กรจั่วด้วย ดูเหมือนว่าท่านเหนือหัวไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการปิดล้อมสังหารเลยสินะ ยอดเยี่ยมจริงๆ
ไปพบหัวหน้าของพวกมันที่นี่กัน
ขอคำนับท่านเจ้าอาราม
เป็นองค์กรที่น่ารังเกียจจริงๆ คิดไม่ถึงเลยว่าจะใช้วิธีที่น่ารังเกียจเช่นนี้กดขี่เผ่าปีศาจของข้า
ท่านเจ้าอาราม เจ้าอารามจงกำลังต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และพูดถึงคนที่อยู่ในมือของท่าน
โอกาสมาถึงแล้ว รับทราบ เจ้าอารามจ้อง ข้านำตัวเด็กตระกูลเฉินกลับมาแล้ว
โอ้โหทำได้ดีมาก มีรางวัลแต่ออกไปก่อน หัวหน้าองค์กรจั่ว
ผสานกายาเผ่ามนุษย์
รองผู้นำตระกูลซูพวกเราจัดการได้อยู่แล้ว ท่านไม่ต้องกังวลเห็นไหมล่ะ
รองผู้นำตระกูลซู ซูเฉิง ก่อจิตวิญญาณเผ่ามนุษย์
เจ้า รองผู้นำตระกูลซูเกิดอะไรขึ้นหรือ เจ้านี่ไม่ใช่ลูกน้องของท่าน เขาคือคนของตระกูลซูของข้าที่ถูกละทิ้ง น้อยเจ้าเด็กบ้าบังอาจมาก กล้าได้ยังไงมาเลียนแบบคนของข้า หยุดซ่อนหัวโชว์หางสักที กลัวที่จะให้คนอื่นเห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าหรือยังไง
เฮ้อ ข้ากลัวว่าพวกเจ้าเห็นใบหน้าที่แท้จริงของข้าแล้ว พรุ่งนี้จะไม่มีโอกาสตื่นมาเห็นพระอาทิตย์ต่างหากแล้ว ความสามารถในการอุปนัยสายเลือดตระกูลซูยังคงแม่นยำจนน่าขยะแขยงเช่นเคยเลยนะ
เจ้าคืออู่โยงจอมปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งเผ่าปีศาจเจ้ายังไม่ตาย รองผู้นำตระกูลซูท่านเพิ่งบอกว่าจอมปีศาจตนนี้เป็นคนตระกูลซูของท่านอย่างนั้นหรือ เฮ้อ เจ้าพันธุ์ผสมที่ข้องเกี่ยวกับเผ่าปีศาจจะมีคุณสมบัติถูกเรียกว่าคนของตระกูลซูได้อย่างไร มีแต่จะทำให้ชื่อเสียงของตระกูลซูเสื่อมเสียไปเปล่าๆเท่านั้น โอ้ยแกว่าไงเนาะ ให้เขาพูดไป
อย่าคิดว่าเจ้าเป็นจอมปีศาจและจะทำให้แกมีเกียรติขึ้นนะ นั่นมันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่แกเป็นพันธุ์ผสมเลย ถ้าไม่ใช่เพราะให้กำเนิดแกน้องสาวของข้าก็คงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของแก เกิดอะไรขึ้นกับมารดาของข้า ตระกูลซูของพวกแกทำอะไรกับนางกัน อุปปากของแกไปซะไอ้พันธุ์ผสม แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกน้องสาวของข้าว่าแม่ ในเมื่อวันนี้แกมายืนต่อหน้าข้าแล้ว ข้าจะใช้มือของตัวเอง เพื่อน้องสาวจัดการแกซะไอ้เวรเอ้ย ไอ้เวรเอ้ยไปตายซะ
ตอนที่ 5
เอ้ย ไปตายซะ ไอ้สารเลว ถ้าแน่จริงก็ฆ่าข้าสิ ต่อให้ข้าต้องกลายเป็นผีก็ไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่
เจ้าเป็นพี่คนที่สองของแม่ข้า ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก แต่ศัตรูเจ้าเป็นคนก่อมันขึ้นมา เจ้าก็ต้องรับมือกับมันด้วยตัวเอง คุณชายเฉิน โปรดเห็นแก่หน้าของข้าไว้ชีวิตเขาด้วยเถอะ ไม่มีปัญหา
ไอ้เด็กจากตระกูลเฉินกับไอ้สารเลวพวกเจ้าจำไว้ให้ดี โอ้ ราชาปีศาจผู้แข็งแกร่งที่สุด แล้วมันอย่างไร บัดนี้เจ้าบุกเข้ามาภายในอาณาเขตของข้า เช่นนั้นก็จงกลายมาเป็นของเล่นของข้าเสียเถอะ ว้าฮ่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 า โอ้ย บังอาจกล้าพูดจาเหิมเกริมกับท่านฝ่าบาท อยากตายบ้างสินะ ไอ้เศษขยะพวกนี้ มันจะเป็นต้องให้นายท่านลงมือหรอก พวกเราไป โง่เง่า ทาสก็ควรจะทำตัวให้สมกับเป็นทาสเซ่ จงคุกเข่าลงซะ
มีข้าอยู่ ใครกล้าให้พวกเจ้าคุกเข่า
เป็นไปได้ยังไง เจ้านี่สามารถรับมือกับพลังอัดแน่นของข้าได้อย่างง่ายดายเลย งั้นหรือ ขอบคุณนายท่าน นายท่านบ้าอะไร ก็แค่ไอ้ขยะที่ถูกห้าเผ่าพันธุ์ร่วมมือกันโจมตี จะต้องหนีหัวซุกหัวซุนน่ะ คิดจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปแล้ว ขยายร่าง ถ้าแกห้าคนนั้นร่วมมือกันก็ไม่สามารถฆ่าคนอย่างเจ้าได้บนสนามรบ นั่นไม่ใช่แสดงว่าเจ้าเก่งกาจมากมาย แต่แสดงว่าพวกเขาห้าคนไม่ได้เรื่อง ตอนนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นว่าอะไรคือพลังความร่วมมือของห้าเผ่าพันธุ์ที่แท้จริงนะ ฮ่า ฮ่า ฆ่ามันฆ่ามัน ไอเด็กแดนปีศาจ หากคุกเข่าร้องขอชีวิตตอนนี้ข้าจะเห็นแก่พลังการฝึกฝนอันไม่ธรรมดาของเจ้า มอบฐานะทาสรับใช้ให้กับเจ้า ไม่เช่นนั้นเจ้าก็รอเวลาที่จะถูกบดขยี้เป็นผุยผงเสียเถอะ ฮ่า
คำพูดไร้สาระเยอะจริงๆ จะสู้หรือไม่สู้
ก็ใกล้จะตายอยู่แล้ว ยังทำทรงได้อยู่อีกนะไอ้หนู ถ้าเช่นนั้นข้าจะสนองให้พวกเจ้าเอง ค่ายกลหุ่นเชิดห้าเผ่าพันธุ์ ฆ่ามันซะ ไม่ดูเลยนะว่าตัวเองเป็นใคร ยังจะกล้ามาเป็นศัตรูกับข้าอีก ตายก็ จะเจ้า